ต่อไปนะครับจะเป็นการใช้ตัวมารุในการเปลี่ยนรูปของวรรคฮะนะครับ จาก ฮะฮิฟุเฮโฮนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น พะพิพุเพโพครับ นี่ครับ พะพิพุเพโพนะครับ คำแรกเดี๋ยวเรายกตัวอย่างคำศัพท์ก่อนนะครับ นั่นก็คือคำว่า ไปครับ ไปหรือไพนะครับซึ่งแปลว่า ถ้วยครับ ต่อจากนั้นก็เป็นคำว่า ทา กิง กุครับ แปลว่า ที่จอด รถครับ ครับ ต่อไปของตัว พินะครับก็จะเป็น พิ ตาลิครับ แปลว่า เหมาะสม อีกคำหนึ่งก็จะเป็นของคาตานะครับ พีเอส พีอาสุแปลว่า ต่างหูครับ ต่อไปนะครับ ตัวพุนะครับ ก็จะเป็น พุอินะครับ พุย เอ่อ บึ้ง ตึงนะครับ ต่อจากคำว่าพุยก็คือ พุ ลูพูครับสระว่ายน้ำ ต่อไปตัวเพนะครับก็จะเป็น เพ จิครับ แปลว่าหน้าครับ คำต่อไปก็จะเป็น เพแพรครับ ซึ่งแปลว่าคู่นะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวโพครับ โพ กะ โพ กะครับ แปลว่า อุ่นสบาย แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ โป กาหรือว่าการเล่นไพ่ไพ่โป๊กเกอร์นั่นเองนะครับ โป๊กเกอร์ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวเต็นเต็นกับตัวมารุนะครับ